เย่เชนและลินวาเนอร์กลับมาอย่างราบรื่นเครื่องบินขึ้นตรงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที และเวลามาถึงจินหลิงคือ สิบเอ็ดโมงเช้าตอนเที่ยงทั้งสองรีบกลับไปที่วิลล่าภูเขาสีม่วงและระหว่างทางลินวาเนอร์ก็อุ้มต้นอ่อนของแม่ของปูชาตลอดเวลาและไม่กล้าที่จะผ่อนคลายสักครู่หลังจากกลับไปที่ Purple Mountain Villa แล้วลินวาเนอร์ขอให้ทุกคนในวิลล่าหลีกเลี่ยงชั่วคราวและมาที่ลานด้านบนกับเย่เชนและเริ่มปลูกต้นอ่อนของแม่ของปูชาทันทีและเธอมองไปที่สนามและถ้าเธอไม่ได้ตัดต้นไม้อื่นๆในสนามมีเพียงพื้นที่เปิดโล่งถัดจากสระน้ำพุร้อนที่เหมาะสมที่สุดเท่านั้นเธอชี้ไปที่การล้างและพูดกับเย่เฉินตามอัตราการเติบโตปกติของต้นชาพื้นที่ที่นี่น่าจะเพียงพอสำหรับต้นชาที่จะเติบโตเป็นเวลาสิบปีแปดปีแต่ฉันไม่รู้ว่าแม่ของปูชาเติบโตเร็วแค่ไหนถ้ามันเติบโตในระดับหนึ่งพื้นที่ดินที่นี่ไม่เพียงพอคุณต้องเปลี่ยนสถานที่ เย่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้มไม่ต้องกังวลกับเรื่องนี้ก่อนเพียงแค่ตั้งถิ่นฐานที่นี่ชั่วคราวมันสามารถมีชีวิตอยู่เพื่อต่อสู้กับภัยพิบัติบนสวรรค์ในชีวิตสุดท้ายแอร์ละมันจะไม่ตายในชีวิตนี้อย่างแน่นอนเพราะมันย้ายสถานที่ไม่กี่แห่งก่อนอื่นให้ตั้งถิ่นฐานที่นี่บางทีมันอาจจะเปลี่ยนไปที่อื่นในอนาคตและหลังจากที่คุณเข้ายึดครองกลุ่มซิเฉิงและเปลี่ยนภูเขาแอลังบางทีมันอาจจะย้ายไปที่ภูเขาแอลังได้ ลินวาเนอร์ส่ายหัวและพูดว่าต้นไม้นี้เป็นของกุงซี่ตระกูลทาสเป็นเพียงการดูแลรักษาในนามของกุงซี่หากไม่สามารถปลูกที่นี่ได้ในอนาคตกุงซี่บอกว่าจะย้ายไปที่ไหนครอบครัวทาสจะย้ายไปที่กุงซี่เย่เฉินพูดอย่างจริงจังคุณอยู่กับเทอมานานที่สุดและจะปลูกที่ไหนในอนาคตขึ้นอยู่กับคุณลินวาเนอร์พยักหน้าครอบครัวทาสฟังกุงซี่เธอบอกว่าเธอเอาพลั่วขนาดเล็กสำหรับทำสวนขุดหลุมขนาดเท่าบาสเกตบอลในดินที่ขอบสระน้ำพุร้อนใส่หนวดเคราของแม่ของปูชอย่างระมัดระวังและเติมด้วยส่วนหนึ่งของดินที่ขุดออกมาจากนั้นตักน้ำไม้ตักน้ำอุณหภูมิห้องในถังเก็บน้ำข้างสระน้ำพุร้อนและเทน้ำอย่างระมัดระวังด้านข้างในเวลานี้ดวงอาทิตย์เที่ยงวันส่องลงบนใบไม้สีเขียวที่ละเอียดอ่อนส่องแสงใบไม้สีเขียวเป็นรูปร่างโปร่งแสงลินวาเนอร์มองไปที่ใบไม้สีเขียวที่สมบูรณ์แบบใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยข้อมูลเย่เฉินมองไปที่ต้นกล้านี้และพูดอย่างสงสัยเมื่อคืนมันเติบโตเร็วมากและใบสองใบที่หายไปก็ฟื้นตัวโดยไม่รู้ตัวทำไมดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในเวลานี้ ลินวาเนอร์กล่าวว่าบางทีพลังงานที่เธอสะสมไว้อาจถูกใช้ในลิงก์ที่ดินแตกและจากนั้นมันจะเข้าสู่ระยะเวลาการเจริญเติบโตช้านานหลังจากทั้งหมดต้องใช้เวลาสามสิบปีกว่าต้นชาเพาจะโตเต็มที่ เย่เฉินพยักหน้า ผลของใบไม้ไม่กี่ใบของเธอที่มีต่อคนธรรมดานั้นคุ้มค่ากับยาประหยัดหัวใจที่กระจัดกระจายเลือดและสำหรับผู้ปลูกฝังมันเป็นสมบัติที่หายากท้ายที่สุดไม่ว่ายาประหยัดหัวใจจะกินมากแค่ไหนมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเปลี่ยนเป็นพลังงานทางจิตวิญญาณในร่างกายแต่ใบของต้นชานี้มีออร่าตามธรรมชาติซึ่งหายากเป็นพิเศษแม้ว่าฉันจะสามารถขัดเกลายาอายุวัฒนะได้มากมายแต่จนถึงตอนนี้มีเพียงเปยูอันแดนเท่านั้นที่สามารถเพิ่มออร่าได้และยาอายุวัฒนะอื่นๆสามารถรักษาอาการบาดเจ็บและยืดอายุได้เท่านั้นแต่การกลั่นของเปหยวนแดนนั้นลำบากเกินไปและความต้องการวัสดุต่างๆค่อนข้างสูงแอละมันก็ไม่สมจริงเลยที่จะต้องการปรับแต่งเป็นชุดและทำให้อุปทานคงที่หากหลังจากต้นชานี้เสร็จสิ้นด้วยกำลังการผลิตปกติของต้นชาเพออย่างน้อยหลายแสนหน่ออ่อนสามารถปล่อยออกมาได้ทุกวันหากเธอยังคงสามารถรักษาคุณลักษณะขององค์การมีพลังงานทางวิญญาณได้ในตอนนั้นมันเป็นความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนด้วยพลังงานทางจิตวิญญาณที่มั่นคงเป็นแหล่งเธอสามารถใช้มันเพื่อเปิดนิกายได้ ลินวาเนอร์ถามอย่างตื่นเต้นว่านั่นไม่ได้หมายความอย่างนั้นกงซี่จะสามารถเอาชนะ ดับเบิลยู เฟยันและ King Breaking Society ได้ในอนาคตอย่างแน่นอน เย่เฉินพูดอย่างจริงจังความแข็งแกร่งส่วนตัวของ ดับเบิลยู เฟยันนั้นแข็งแกร่งมากเพราะเธอได้เปิดวังยาโคลนแล้วฉันไม่ได้อยู่ในอาณาจักรเดียวกันกับเธอเลยให้ฉันอีก ยี่สิบ หรือ สามสิบ ปีฉันอาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเธอแต่ด้วยต้นชานี้อย่างน้อยกลุ่มเกษตรกรที่มีความแข็งแกร่งดีเช่นสีนับสามารถปลูกฝังเป็นชุดถ้าคุณไม่สามารถชนะคุณภาพได้คุณจะต่อสู้เพื่อปริมาณแม้ว่ากลยุทธ์ของทะเลของผู้คนจะล้าหลังเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสชนะลินวาเนอร์พยักหน้าเล็กน้อยมองไปที่ต้นกล้าและถอนหายใจตอนนี้มันขึ้นอยู่กับเธอเพื่อดูว่าเธอจะโตขึ้นเร็วขึ้นหรือไม่ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยหัวใจปกติเธอมีผลงานของเธอเองเย่เฉินพูดอีกครั้งโดยวิธีการที่นางสาวหลิงเชิญนายซุนมาคุยกับเขาเกี่ยวกับการตรวจสอบลินวาเนอร์ยืนขึ้นและพูดว่ากุงซี่รอสักครู่ฉันจะโทรหา แอล เอ โอ ซันในไม่ช้าซุนจือตงซึ่งอายุน้อยกว่ามากในสภาพร่างกายก็วิ่งไปที่ชั้นบนสุดของวิลล่าทันทีที่เขาเข้าไปในลานบ้านเขาพูดด้วยความเคารพคิดถึงนายเย่คำสั่งของคุณสำหรับฉันคืออะไร ลินวาเนอร์กล่าวว่ามีวิธีระดมการเฝ้าระวังทั้งหมดในภาคใต้ของยูนนานในทุกวันนี้โดยไม่แจ้งเตือนใครหรือไม่ ซุนจือตงกล่าวว่าพลาดตราบใดที่มันเป็นขององค์การตรวจสอบของเทศบาลมันสามารถพบได้ในระบบอำนาจของชั้นสูงและสามารถเรียกคืนได้อย่างไร้ร่องรอยคุณเพียงแค่ต้องบอกฉันว่าฉันต้องระดมการตรวจสอบที่ไหนลินวาเนอร์พยักหน้าจำได้ว่า ดับเบิลยู เฟยันปรากฏตัวบน Turtle Back Mountain ตอน สิบโมงเช้าเมื่อวานนี้ดังนั้นเธอจึงพูดว่าคุณเรียกการตรวจสอบอาณาเขตทั้งหมดของชงลังให้ฉันก่อนดี ซันซิดงกล่าวว่าพลาดรอฉันจะจัดคนเพื่อเตรียมพวกเขาจะใช้บรรทัดพิเศษเพื่อถ่ายโอนเนื้อหาวิดีโอทั้งหมดไปยังเซิร์ฟเวอร์คลาวด์หลังจากการถ่ายโอนคุณสามารถดูได้บนเซิร์ฟเวอร์ตามต้องการลินวาเนอร์พยักหน้าเล็กน้อยด้วยความพอใจและพูดว่าคุณรีบขึ้นฉันจะรอข่าวของคุณซุนจือตงพูดทันทีว่าโอเคหญิงสาวฉันจะจัดการให้อืม ขณะที่ในช่วงกลางของเทือกเขาใหญ่หนึ่งแสนแห่งทางหลวงที่คดเคี้ยวเหมือนมังกรยาวสลับไปมาระหว่างภูเขานับไม่ถ้วนและรถออฟโรดกำลังแล่นด้วยความเร็วสูงระหว่างภูเขาผู้หญิงที่ขับรถมีสีหน้าจริงจังมือของเธอจับพวงมาลัยเห็นได้ชัดว่าประหม่าเล็กน้อย แต่เธอรู้สึกประหม่าไม่ใช่เพราะประสบการณ์การขับขี่ไม่เพียงพอแต่เป็นเพราะความคุ้นเคยที่เพิ่มขึ้นจากสภาพแวดล้อมโดยรอบ ผู้หญิงที่ขับรถคือ ดับเบิลยู เฟยันแม้ว่าเธอจะไม่ได้ไปที่ภูเขาหนึ่งแสนมาหลายปีแล้วแต่เธอก็ยังรู้จักสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างดีในตอนนั้นนี่เป็นเขาวงกตขนาดใหญ่ของงานผีของธรรมชาติปิดกั้นทหารชิงที่ล้อมรอบเธอและลินซูยูและยังทำให้พวกเขามีโอกาสที่หายากมันเป็นเพียงว่าตอนนี้ภูเขาหนึ่งแสนลูกซึ่งเดิมยากที่จะเดินหนึ่งนิ้วตอนนี้ถูกเจาะอย่างสมบูรณ์โดยทางหลวงสายนี้และอุโมงค์และสะพานนับไม่ถ้วนเชื่อมต่อกันอย่างใกล้ชิดกับโลกภายนอกอย่างไรก็ตามแม้ว่าทางหลวงสามารถเปลี่ยนการจราจรของภูเขาหนึ่งแสนลูกได้แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนภูมิทัศน์พิเศษของภูเขาหนึ่งแสนลูกซึ่งเรียงรายไปด้วยภูเขามาตั้งแต่สมัยโบราณมีประชากรเบาบางและการขนส่งที่ไม่สะดวกอย่างยิ่งมักจะข้ามเนินเขาหลายลูกเพื่อดูหมู่บ้านบางหมู่บ้านผู้คนไม่เคยก้าวออกจากภูเขาในชีวิตของตัวเองในชีวิตของพวกเขาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาด้วยการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องและความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องขององค์การขยายตัวของเมืองผู้คนบนภูเขาหลายชั่วอายุคนที่อาศัยอยู่ในภูเขาได้ค่อยๆย้ายออกจากภูเขาและตอนนี้ประชากรในภูเขามีขนาดเล็กกว่ารุ่นของ ดับเบิลยู เฟยันและลินซูยู ในเวลานี้รถของ ดับเบิลยู เฟยันเพิ่งขับผ่านพื้นที่ให้บริการแต่เธอไม่ได้เลือกที่จะหยุดแต่หลังจากขับรถต่อไปนานกว่าสิบกิโลเมตรเธอก็ดึงและหยุดในเลนฉุกเฉิน หลังจากจอดรถเธอค่อยๆลงจากรถยืนอยู่ข้างถนนและมองเข้าไปในระยะไกลสักครู่พึมพำนี่แหละ ท่านอาจารย์เฟยหอยานกลับมาพบท่าน ในเวลานี้ยานพาหนะหายากบนทางหลวงบางครั้งรถยนต์ผ่านไปมาและฉันไม่สนใจผู้หญิงที่จอดรถของเธอในเลนฉุกเฉินแม้ว่าในทางทฤษฎีช่องฉุกเฉินไม่อนุญาตให้จอดรถแต่ก็มีการตรวจสอบทางหลวงน้อยลงในภูเขาประกอบกับการไหลขององค์การจราจรไม่ใหญ่และทิวทัศน์ก็ดีดังนั้นจึงมักจะมีผู้ขับขี่ที่เบื่อหน่ายกับการขับรถเลือกถนนที่สวยงามเพื่อหยุดและดูทิวทัศน์ด้านข้างของถนนดังนั้นทุกคนจึงไม่แปลกยานพาหนะที่ผ่านไปมาอย่างรีบร้อนไม่แปลกใจกับ ดับเบิลยู เฟยันแต่ ดับเบิลยู ยูเฟยันมองไปที่สะพานสูงหนึ่งร้อยเมตรที่ทอดยาวสองภูเขาและเชื่อมต่ออุโมงค์ทั้งสองเธอรู้ว่านี่เป็นจุดที่ใกล้ที่สุดของทางหลวงทั้งหมดไปยังสถานที่ที่อาจารย์ซุนล่าถอยไปอย่างไรก็ตามเนื่องจากบริเวณนี้แทบไม่มีคนอาศัยอยู่จึงไม่มีทางออกความเร็วสูงเป็นระยะทางหลายสิบกิโลเมตรก่อนและหลังที่นี่กล่าวอีกนัยหนึ่งหากคุณต้องการไปถึงจุดหมายปลายทางให้เร็วที่สุดคุณสามารถกระโดดจากที่นี่ได้เท่านั้นมิฉะนั้นคุณสามารถลงไปที่ทางออกทางหลวงที่อยู่ห่างออกไปหลายสิบกิโลเมตรจากนั้นใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งหรือสองวันในการเดินบนภูเขาสำหรับ ดับเบิลยู เฟยันการกระโดดจากที่นี่เป็นเรื่องง่าย อย่างไรก็ตามหากบุคคลนั้นลงไปหากรถยังคงอยู่ที่นี่มันจะนำมาซึ่งปัญหาที่ไม่จำเป็นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผู้ขับขี่ที่กระตือรือร้นที่พบรถที่จอดอยู่ข้างสะพานว่างเปล่าทั้งภายในและภายนอกอาจคิดว่ามีคนพบสายตาสั้นๆเมื่อเขาโทรหาตำรวจตำรวจจะมาถึงที่เกิดเหตุในเวลาที่เร็วที่สุดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้พวกเขาจะหาวิธียืนยันว่าไม่มีร่องรอยของใครที่ตกอยู่ใต้สะพานหรือแม้กระทั่งว่ามีศพหรือไม่และเขากระโดดลงมาจากที่นี่ไม่ว่าในกรณีใดมันเป็นไปไม่ได้ที่จะแซงทำเป็นว่าไม่มีร่องรอยถ้าตำรวจพบว่ามีคนกระโดดจากสะพานสูงเช่นนี้จริงๆและบุคคลนั้นไม่เพียงแต่ไม่ตายแต่ยังหายไปอย่างไร้ร่องรอยจะทำทุกอย่างเพื่อค้นหาด้วยวิธีนี้พวกเขาจะกำหนดลักษณะของผู้ขับขี่ผ่านภาพถ่ายต่างๆที่ถ่ายของรถบนทางหลวงแล้วผลักดันกลับผ่านเบาะแสอย่างต่อเนื่องเมื่อมา ดับเบิลยู เฟยันยังชัดเจนในใจของเธอว่าตั้งแต่เธอได้เข้าสู่โลกแม้ว่าเธอจะมีทักษะที่ยอดเยี่ยมเธอก็ไม่สามารถหลบหนีการตรวจสอบทุกประเภทในสังคมสมัยใหม่ได้ดังนั้นความคิดของเธอก็คือมันไม่มีปัญหาในการทิ้งข้อมูลวิดีโอผู้คนมากกว่า หนึ่งพัน ล้านคนในประเทศจีนข้อมูลวิดีโอของเธอเองที่นี่เหมือนหยดน้ำในมหาสมุทรไม่เป็นอันตรายตราบใดที่เธอไม่ดึงดูดความสนใจของตำรวจในประเทศหรือระดับที่สูงขึ้นเพราะบางสิ่งจากนั้นเธอก็สามารถล่าถอยได้ทั้งหมด ดังนั้นสิ่งที่เธอต้องการบรรลุในตอนนี้คือวิธีการนำรถคันนี้และหายไปจากสะพานนี้ด้วยกันรถคันนี้คุ้นเคยกับเธอแม้แต่บนเกาะนั้นบนขอบของทวีปแอนตาร์กติกาเธอมักจะขับรถหลายคันและแม้ว่าเธอจะไม่ได้ทิ้งมันไว้เป็นเวลาหลายปี แต่ก็ไม่ได้ป้องกันเธอจากการรู้เทคโนโลยีของโลกภายในเพราะเธอคุ้นเคยกับรถมาก ดับเบิลยู เฟยันจึงคิดหาทางตอบโต้หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งทันใดนั้นดวงตาของเธอก็ปิดลงเล็กน้อยและออร่าอันทรงพลังก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเธอรวมเข้ากับรถออฟโรดทันทีหลังจากนั้นเธอก็ปลดปล่อยความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเธอเพื่อสำรวจสภาพแวดล้อมและรอยอย่างเงียบๆจนกระทั่งไม่มีคนหรือยานพาหนะอื่นใดปรากฏขึ้นภายในความคุ้มครองของจิตสำนึกของเธอจนทันใดนั้นเธอก็ลืมตาขึ้นผลักมือของเธอเข้าไปในช่องว่างไปยังรถออฟโรดและตะโกนในปากของเธอขึ้น ทันทีที่คำพูดลดลงรถออฟโรดดูเหมือนจะถูกลมพัดลอยและลอยขึ้นไปในอากาศฉากแปลกๆก็เกิดขึ้นในขณะนี้เช่นกันรถออฟโรดซึ่งมีน้ำหนักมากกว่าสองตันดูเหมือนจะเป็นกระดาษแปะในขณะนี้ลอยและตกลงมาอย่างช้าๆออร่าของ ดับเบิลยู เฟยันได้ห่อหุ้มรถออฟโรดอย่างแน่นหนาเสมอทำให้รถออฟโรดจมลงอย่างช้าๆด้วยความเร็วที่ช้ามากแต่การใช้ออร่าบริสุทธิ์เพื่อควบคุมวัตถุหลายตันในอากาศการสูญเสียออร่าของ ดับเบิลยู เฟยันก็มีขนาดใหญ่มากเช่นกันดังนั้นเมื่อรถออฟโรดตกลงมาใต้ดาดฟ้าสะพานเธอเปลี่ยนออร่าที่ห่อหุ้มรถทั้งคันให้ห่อถังน้ำมันและแบตเตอรี่ของรถออฟโรดทันที ในขณะนี้ความเร็วของรถที่ตกลงมาก็เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันและจากนั้นมันก็กระแทกพื้นอย่างหนักทำให้กิ่งไม้หลายกิ่งแตกระหว่างทางอย่างไรก็ตามโชคดีที่ถังน้ำมันเชื้อเพลิงและแบตเตอรี่ได้รับการปกป้องด้วยออร่าดังนั้นแม้ว่ารถจะตกลงมาและกระจกแตกแต่ก็ไม่มีไฟและการระเบิดดังนั้นหลังจากการชนหุบเขาก็สงบลงอีกครั้งจากนั้น ดับเบิลยู เฟยันก็กระโดดและคนทั้งคนก็ค่อยๆล้มลงกับพื้นอย่างไม่รีบร้อนหุบเขารกไปด้วยต้นไม้และรถออฟโรดก็ทุบช่องว่างในป่าทึบโดยตรงหัวใจของ ดับเบิลยู เฟยันเคลื่อนไหวและออร่าห่อหุ้มด้วยกิ่งไม้ที่หักจำนวนมากดังนั้นเขาจึงคลุมรถออฟโรดอย่างแน่นหนาจากนั้นเธอก็ยืดชายเสื้อของเธอและเดินไปทางส่วนลึกของภูเขาโดยไม่มองย้อนกลับไปพอ ขณะที่วิดีโอเฝ้าระวังทั้งหมดของชวงลังถูกถ่ายโอนไปยังเซิร์ฟเวอร์คลาวด์พิเศษโดยลูกน้องของซันซิดงหลังจากที่ซันซิดงให้ที่อยู่และกุญแจของเซิร์ฟเวอร์คลาวด์แก่ลินวาเนอร์แล้วลินวาเนอร์ก็อยู่ในบูดูของเธอโดยมีเย่เชนคอยปกป้องแล็ปท็อปเพื่อดูวิดีโอกล้องวงจรปิด แม้ว่าจะไม่มีการตรวจสอบบนเทอร์เทิลแบ็กเมลเทนแต่ลินวาเนอร์ก็มองหาการตรวจสอบเส้นทางผ่านภูเขาตามเวลาที่ ดับเบิลยู เฟยันขึ้นไปบนภูเขาและในไม่ช้าก็พบร่างของ ดับเบิลยู เฟยัน เริ่มจากการสอบสวนการตรวจสอบนี้ไปจนถึงเมืองโบราณชวงลังเส้นทางทั้งหมดของ ดับเบิลยู เฟยันอยู่ในช่วงการตรวจสอบดังนั้นทั้งสองจึงพบรถออฟโรดที่ขับโดย ดับเบิลยู เฟยันในลานจอดรถได้อย่างง่ายดายในหัวเกียร์ยังคงเป็นไปได้ที่ผู้คนจะหลบเลี่ยงการเฝ้าระวังแต่รถยนต์นั้นเป็นไปไม่ได้ตราบใดที่มันเป็นถนนที่สามารถข้ามรถได้ฉันไม่กล้าบอกว่ากระบวนการทั้งหมดได้รับการตรวจสอบแต่ทางเข้าและทางออกหลักเข้าและออกจะมีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นอกจากนี้การตรวจสอบการจราจรบนถนนยังมีฟังก์ชันการจดจำป้ายทะเบียนซึ่งสามารถระบุหมายเลขป้ายทะเบียนได้ดังนั้นจึงดูเหมือนว่าข้อมูลวิดีโอและภาพจำนวนมากสามารถแปลงเป็นข้อมูลที่มีฉลากชัดเจนโดยระบบให้ยังคงอยู่ในระบบด้วยฉันขอองค์การแปลงนี้ตราบใดที่ป้อนหมายเลขป้ายทะเบียนวิดีโอภาพและโหนดเวลาที่สอดคล้องกันของรถสามารถเรียกได้ภายใต้การเฝ้าระวังถนนทั้งหมด ดับเบิลยู เฟยันไม่เคยคิดว่าจะมีคนทำนายว่าเธอจะไปทางตอนใต้ของยูนนานนับประสาอะไรกับลินวาเนอร์ที่กล้าทำตัวใต้จมูกของเธอดังนั้นเธอจึงนึกไม่ออกว่ามีคนกัดหางของเธอในขณะนี้และเริ่มมองหาเบาะแสของเธอเองตามหางของเธอ หลังจากนั้นเพียงไม่กี่นาทีเย่เชนและลินวาเนอร์ได้รับข้อมูลโดยละเอียดซึ่งรวมถึงเวลาและสถานที่เมื่อรถของ ดับเบิลยู เฟยันเพิ่งปรากฏตัวภายใต้ระบบตรวจสอบการจราจรทั้งหมด เย่เฉินเพิกเฉยต่อข้อมูลก่อนหน้านี้ทั้งหมดและมองไปที่ข้อมูลสุดท้ายโดยตรงและข้อความสุดท้ายแสดงให้เห็นว่ารถเพิ่งผ่านพื้นที่ให้บริการที่เรียกว่าแดชานซี่บนทางหลวงจากทางตอนใต้ของยูนนานไปยังที่วันดาชานด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาการตรวจสอบข้อมูลยานพาหนะคือการตรวจสอบถนนสายหลักนอกพื้นที่ให้บริการซึ่งอยู่ระหว่างทางเข้าและทางออกของพื้นที่ให้บริการกล่าวอีกนัยหนึ่งการถูกจับได้หมายความว่ารถข้ามพื้นที่ให้บริการแดชานซี่โดยตรงและขับต่อไปจากถนนสายหลักเย่เฉินดูข้อมูลโหนดตรวจสอบก่อนหน้านี้อีกครั้งและพบว่าสิ่งที่แปลกคือรถกำลังขับด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรบนทางหลวงมาก่อนและจะมีการตรวจสอบและบันทึกทุกๆ ห้า นาทีหรือมากกว่านั้นซึ่งหมายความว่าห้องตรวจสอบความเร็วสูงนี้ระยะทางประมาณ สิบ กิโลเมตร ดับเบิลยู เฟยันผ่านจุดบันทึกล่าสุดเมื่อครึ่งชั่วโมงก่อนและด้วยความเร็วของเธอในเวลานั้นตอนนี้เธอยังคงขับรถต่อไป หกสิบ กิโลเมตรอย่างไรก็ตามไม่มีบันทึกใหม่ในระบบซึ่งพิสูจน์ได้ว่าสถานะการขับขี่ของ ดับเบิลยู เฟยันอาจเปลี่ยนไป ดังนั้นเย่เฉินจึงสอบถามเกี่ยวกับตำแหน่งการตรวจสอบถัดไปในพื้นที่บริการแดชานซี่จากตะวันตกไปตะวันออกทันทีและพบว่าการตรวจสอบครั้งต่อไปอยู่ห่างออกไป ยี่สิบสอง กิโลเมตร หาก ดับเบิลยู เฟยันรักษาความเร็วไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เธอจะผ่านพื้นที่ตรวจสอบนี้เมื่อ สิบ หรือ ยี่สิบ นาทีก่อน แต่รถของเธอไม่ปรากฏที่นี่ซึ่งหมายความว่าเธอลดความเร็วลงเหลือน้อยกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือเธอหยุดที่ หนึ่งใน ยี่สิบสอง กิโลเมตร เย่เชนจับภาพหน้าจอของส่วนนี้ของตำแหน่งบนแผนที่ดาวเทียมและพูดกับลินวาเนอร์ที่ด้านข้างเรามารอดูว่าถ้า ดับเบิลยู เฟยันไม่ปรากฏตัวที่จุดตรวจสอบถัดไปเป็นเวลานานเธอก็น่าจะออกจากทางหลวงไว้กลางถนนส่วนนี้ ลินวาเนอร์กล่าวว่าทางหลวง สองสอง กิโลเมตรนี้ไม่มีพื้นที่ให้บริการและไม่มีทางออกหากเธอออกจากที่นี่ความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวคือการออกจากทางหลวงโดยตรงด้วยการเดินเท้า เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสะพานและอุโมงค์เกือบทั้งหมดและถ้าเธอต้องการออกจากที่นี่มีความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวนั่นคือการกระโดดโดยตรงจากสะพานลอย ลินวาเนอร์กล่าวในข้อตกลงทางหลวงไม่สามารถสร้างได้โดยบังเอิญไปยังสถานที่ที่ เอส เอช ไอ กุงถอยกลับ ดับเบิลยู เฟยันต้องหาจุดที่ใกล้ที่สุดผ่านทางหลวงก่อนแล้วจึงทิ้งรถและเดินป่า เย่เฉินกล่าวว่าดังนั้นสถานที่ที่เจ้านายของคุณถอยกลับในตอนนั้นไม่ควรอยู่ไกลจากทางหลวง ยี่สิบสอง กิโลเมตรนี้ ลินวาเนอร์ถามเขาว่า กุงซี่คิดว่าเราควรทำอะไรต่อไป เย่เฉินกล่าวว่าคำตอบที่นองเลือดที่สุดคือการฆ่าตอนนี้เพื่อค้นหาที่อยู่ของเธอ แต่ในความเป็นจริงความแข็งแกร่งของฉันไม่ดีเท่าเธอและเธอได้เห็นเราแล้วถ้าเราปรากฏตัวต่อหน้าเธออีกครั้งเราจะสงสัยอย่างแน่นอนดังนั้นคำแนะนำของฉันคือรอ หาก ดับเบิลยู เฟยันทิ้งรถไว้ที่นี่เราจะไม่สามารถติดตามรถคันนั้นได้อีกต่อไปเพียงแค่รอให้ ดับเบิลยู เฟยันเข้าสู่สายตาของเราในจิงลิ่งอีกครั้ง